เป็นแพทย์ทหารไม่ทราบสังกัดคลุ้มคลั่งนะครับถืออาวุธปืนเนี่ยออกมายิงขู่ผู้รับเหมาก่อสร้างอยู่ภายในหมู่บ้านตอนนี้ชุดปฏิบัติการพิเศษตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการกว่าห้าสิบนายปิดล้อมนะครับอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดเป็นยังไงคุณนพพลถนัดเจริญ ผู้สื่อข่าวพิเศษสำนักข่าวไทยรายงานสดเข้ามานะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ
ขณะนี้ล่าสุดนะครับ สถานการณ์ก็ยังตึงเครียดอยู่เจ้าหน้าที่ตำรวจกว่า ห้าสิบ นายก็ยังคงปิดล้อมพื้นที่และอพยพ ชาวบ้านที่ไม่เกี่ยวข้องออกจากพื้นที่แล้วนะครับ ขณะนี้ยังคงรอระหว่างการตัดสินใจนะครับว่าจะถอนกำลังเพื่อให้ทางผู้ก่อเหตุเองสงบลงแล้วออกมาแล้วจะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะพิจารณาหมายจับเพื่อเข้าจับในวันต่อไปหรือว่าจะปิดล้อมเพื่อเจรจาอีกครั้งคือตอนนี้อุปสรรคของเจ้าหน้าที่คือไม่มีตัวกลางในการเจรจาซึ่งลูกของเขาเองเขาเขาอยู่กับลูกสองคนนะครับ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งลูกของเขาเองก็ยังยังเล็กอยู่นะครับประมาณสิบกว่าขวบก็ไม่กล้าคุยกับพ่อเพราะพ่อว่าพ่อมีอาการคลุ้มคลั่งนะครับ
อืม
ครับ
อืมลูกลูกสาวนี่คือสิบกว่าขวบใช่ไหมฮะอยู่ในบ้านใช่ไหมฮะ
ใช่ครับตอนนี้ตอนนี้เอาเจ้าหน้าที่พาตัวออกออกออกมาแล้วนะครับเออคือเด็กเดินออกมาเจ้าหน้าที่ก็
อ่า
เอาตัวเด็กออกมาแล้วตอนนี้คือผู้ก่อเหตุยังอยู่ในบ้านเพียงลำพังนะครับพร้อมกับอาวุธปืนนะฮะ
ครับตอนตอนนี้คนในหมู่บ้านเนี่ยคือ
ค่ะ
สถานการณ์เป็นยังไงฮะปลอดภัยไหมเจ้าหน้าที่เขามีการคุยกับคนที่อยู่ในหมู่บ้านนั้นยังไงฮะ
ครับ เขาเขาคราวนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเขาอพยพคนในซอยนะครับระหว่างซอยสิบห้ากับสิบหกเนี่ยซึ่งสามารถทะลุกันได้ ระหว่างซอยสิบสี่กับสิบห้านะครับที่สามารถทะลุกันได้เจ้าหน้าที่เขาอพยพชาวบ้านออกก่อนเพื่อความปลอดภัยนะครับมีการปิดกั้นมีการปิดกั้นเขตเอาไว้ไม่ให้เข้านะครับและคราวนี้เจ้าหน้าที่เขาก็กำลังจะพิจารณาว่าจะตึงกำลังไว้หรือว่าจะถอนกำลังเพื่อให้เพื่อไปออกหมายจับในวันพรุ่งนี้แล้วก็นำหมายจับมาเข้าจับกุมภายหลังซึ่งซึ่งถ้าเป็นการตัดสินใจแบบนี้ทางชาวบ้านเองเขาก็เออยังยังยังไม่ค่อยชอบใจนะครับเพราะว่าเขากลัวเรื่องความปลอดภัยส่วน
ค่ะ ค่ะ
อืม
ค่ะ
สาเหตุเบื้องต้นจากการสอบถามนะครับเอ่อเหตุเกิดเมื่อช่วงประมาณ สิบหกนาฬิกาของวันนี้นะครับทางผู้รับเหมาก่อสร้างเขากำลัง ทำก่อสร้างเร่งก่อสร้างสโมสรของหมู่บ้านนะครับและทางผู้ก่อเหตุก็ได้ขับรถมาขับรถมาจอดที่บริเวณสโมสร แล้วก็ด่าโวยวายลักษณะประมาณว่าการก่อสร้างเนี้ยเสียงดังรบกวนเขานะครับ
อืม
แล้วเขาก็ใช้ปืนยิงที่พื้นสามนัดนะฮะ
ค่ะ
ทางผู้รับเหมาก็วิ่งแตกกระเจิงออกไปแล้วเขาเองก็ขับรถจากซอยสิบสี่อ้อมเข้าซอยสิบห้าแล้วก็เข้าบ้านเขานะฮะแล้วก็ไปโวยวายอยู่ในบ้านไปโวยวายเสียงดังอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อ่า
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจหลังจากทราบเรื่องก็มาปิดล้อมจนขณะนี้เหตุการณ์ก็ยังคงตึงเครียดอยู่ครับ
ค่ะ คุณนพพลคะในในส่วนที่เป็นการก่อสร้างสโมสรหมู่บ้านเนี่ย จุดนั้นกับจุดที่เป็นซอยของบ้านผู้ก่อเหตุมันมันไกลกันไหมคะ
ไม่ไกลครับไม่ไกลครับคือเอ่อจากสโมสรของหมู่บ้านเลี้ยวขวาไปก็จะเป็นบ้านผู้ก่อเหตุเลยครับ
อ๋อถือถือว่าค่อนข้างใกล้
อืม ครับครับ
ครับครับ
เบื้องต้นเอ๊ะทางหมู่บ้านเนี่ยเขาเขามีการชี้แจงรายละเอียดออกมาไหมฮะสรุปแล้วฝั่งของผู้ก่อเหตุจริงแล้วเขาเขามีปัญหากับทางฝั่งของผู้รับเหมาหรือจริงๆเรื่องอะไรกันแน่ฮะ
ห่างไม่มากครับ ไม่ครับปกติเอ่อทางนิติหมู่บ้านเองเขาก็บอกว่าปกติจะมีอาการโวยวายอยู่แล้วแต่ไม่ไม่ถึงขั้นยิงใครนะครับจากการตรวจสอบเราเอ่อเจ้าหน้าที่ตำรวจพบบัตรของผู้ก่อเหตุนะครับมีประวัติการรักษาในอาการป่วยทางจิตอยู่นะครับ
อืม ค่ะ
อืมแต่แต่ว่าอาชีพคือเป็นแพทย์ใช่ไหม
มี ค่ะ
แพทย์ครับแพทย์แพทย์ของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในในกทมครับ
ค่ะ
อ่า
แพทย์แพทย์ทหารนะครับเป็นทหารแห่งหนึ่งในกทม
อืมได้คุยกับเพื่อนบ้านบ้างไหมคะว่าเอ่อเขาเขามีประวัติหรือว่าอาจจะเคยมีปัญหาหรือเวลาที่ได้ยินเสียงดังๆอะไรในหมู่บ้านแล้วเขาออกมาโวยวายพอจะมีข้อมูลตรงนี้บ้างไหมคะ
ส่วนส่วนเพื่อนบ้านเนี่ยพอผู้สื่อข่าวมาถึงแล้วเจ้าหน้าที่กันตัวผู้ ชาวบ้านนะครับที่อยู่ใกล้เคียงกับผู้ก่อเหตุอะไรเงี้ยครับเขาออกไปหมดแล้วก็ยังไม่สามารถถามใครได้มีเพียงเจ้าหน้าที่นิติที่ให้ข้อมูลก็ให้ข้อมูลประมาณว่าเอ่อเขาเป็นคนแบบควบคุมอารมณ์ไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยครับ
อืม ค่ะ
ก็มีเอะอะโวยวายบ้างอะไรเงี้ยครับทางเจ้าหน้าที่ประเมินเอ่อทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาบอกว่าผู้ป่วยน่าจะมีอาการขาดยาและคลุ้มคลั่ง
อืม
อืม
นะฮะครับ
อ่านะฮะอันนี้อัปเดตเบื้องต้นล่าสุดนะครับฝากคุณนพพลเกาะติดนะฮะเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้ายังไงเราเกาะติดกันทางทั้งทางโทรศัพท์ทางหน้าจอด้วยนะฮะขอบคุณครับคุณนพพลครับ
ครับครับ ครับครับดีครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ครับผมครับครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ